สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหากันจากเอ่อเตวิชชสูตรค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎก
ครับผม
เรื่องราวเนี่ยเริ่มที่หมู่บ้านมนัสสากตะ ริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี มีมานพหนุ่มสองคนนะคะ ชื่อวาเสฏฐะแล้วก็ภารทวาชะ
ครับ
เขากำลังถกเถียงกันอยู่เลยค่ะว่า เอ๊ะ ทางไหนกันแน่ที่จะพาไปสู่พรหมโลก หรือว่าไปเป็นสหายของพระพรหม
ใช่ครับ ประเด็นก็คือทั้งสองคนเนี่ยเอ่อมีความเห็นต่างกันนะครับ ว่าเศรษฐะก็เชื่ออาจารย์ท่านหนึ่ง คือพราหมณ์โปครสาติ
อ๋อค่ะ
ส่วนภารทวาชะก็เชื่อพราหมณ์ตารุกขะ ก็เลยเถียงกันแบบว่าเอ่อหาข้อยุติไม่ได้
ก็เลยต้องมาหาพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ มาทูลถามพระพุทธเจ้าเลยว่าสรุปแล้วทางที่ถูกคืออะไร ใครรู้จริงกันแน่
น่าสนใจมากตรงนี้นะคะ คือไม่ได้มาถามแค่ว่าทางไหนถูก แต่เหมือนว่าเอ่อคำตอบของพระพุทธเจ้ากลับไปท้าทายรากฐานความเชื่อเดิมๆเลย
ครับผม
ว่าสิ่งที่เชื่อเชื่อสืบสืบกันมาเนี่ยเอ่อมีใครเคยพิสูจน์ด้วยตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตอบนี้กันค่ะ ว่าหนทางที่แท้จริงคืออะไร แล้วทำไมความเชื่อเดิมๆอาจจะไม่ใช่คำตอบ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยนะคะ
ครับ พระพุทธเจ้าท่านเริ่มต้นด้วยการเอ่อตั้งคำถามที่แบบตรงประเด็นมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ คือพระองค์ไม่ได้ทรงตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ทรงย้อนถามว่าเศรษฐะไปเป็นขั้นเป็นตอนเลย
ค่ะ
ถามว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถามว่าในบรรดาพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญไตรเพท หรือที่เรียกว่าเตวิชาเนี่ยนะฮะ
อือฮะ
ตั้งแต่รุ่นปัจจุบัน อาจารย์ของพวกเขาหรือย้อนไปถึงบรรพบุรุษเจ็ดชั่วโคตรนู่นเลย
โห ย้อนไปไกลเลย
ครับ หรือแม้แต่พวกฤาษีโบราณที่แต่งคัมภีร์นะครับ มีใครสักคนไหมที่บอกว่าตัวเองเคยเห็นพระพรหมด้วยตาตัวเองจริง
อือหือคำถามแรงมาก แล้วคำตอบล่ะคะ
ๆ คำตอบก็คือ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย โห จุดนี้น่าคิดมากเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเชื่อตามๆกันมา โดยที่ต้นทางจริง ๆ ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเองเลย
ตรงประเด็นนั้นเลยครับ พระองค์ก็เลยชี้ให้เห็นว่าอ้าวแล้วการสอนทางไปสู่ สิ่งที่ตัวเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จริงเนี่ย มันเอ่อมันดูไม่มีเหตุผลนะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนตาบอด จูงคนตาบอดตามกันไป
นึกภาพออกเลยค่ะ
หรือเหมือนเอ่อชายหนุ่มที่หลงรักหญิงงามที่สุดในเมือง แต่พอถามว่าเคยเห็นหน้าไหม รู้จักชื่อไหมลักษณะเป็นไง
อือฮึ
ตอบไม่ได้เลยไม่รู้
ก็ยังบอกว่ารักที่สุด
ใช่ค่ะ
หรือเหมือนคนสร้างบันได จะขึ้นปราสาท แต่ไม่รู้ปราสาทอยู่ไหนสูงแค่ไหน ก็สร้างไปเรื่อย
โห เป็นการเปรียบเทียบที่แบบชัดเจนมาก ทลายความเชื่อเดิมๆได้เลยนะคะ
ๆ ครับผม
แล้วทีนี้พอชี้ให้เห็นว่าทางเดิมมันอาจจะเอ่อไม่ work แล้ว ทางที่พระองค์ชี้แนะจริง ๆ คืออะไรคะ
คือก่อนจะชี้ทางที่ถูกเนี่ยพระองค์ทรงให้เปรียบเทียบคุณสมบัติกันก่อน
เปรียบเทียบอะไรกับอะไรคะ
ระหว่างพราหมณ์เหล่านั้นกับคุณสมบัติของพระพรหม ที่พวกเขาอยากจะไปหานะครับ
อ๋อค่ะ
ทรงถามว่าพระพรหมเนี่ยมีเครื่องผูกพันแบบชาวโลกไหม มีสตรีไหม ไม่มี มีจิตพยาบาทไหม ไม่มี เบียดเบียนใครไหม ไม่มี จิตเศร้าหมองไหม ไม่มี แล้วก็มีอำนาจเหนือจิตใจตนเองไหม มี
ค่ะ แล้วพราหมณ์ล่ะคะ
แต่พราหมณ์เหล่านั้นล่ะ เอ่อยังมีสิ่งตรงกันข้ามอยู่ครบเลยใช่ไหมครับ
อืม จริงด้วยค่ะ คุณสมบัติดูต่างกันสุดขั้วเลย
ครับ พอคุณสมบัติต่างกันขนาดนี้การจะไปอยู่ร่วมกันมันก็ เอ่อเป็นไปได้ไม่ได้
ค่ะ
พระองค์เปรียบเหมือนคนอยากข้ามแม่น้ำแต่ตัวเองถูกมัดมือไพล่หลังไว้ หรือนอนคลุมโปงอยู่ริมตลิ่งเนี่ยมันก็ข้ามไปไม่ได้
อุปสรรคมันอยู่ที่ตัวเอง
ใช่ครับ ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่ยังมีคุณสมบัติห่างไกลจากพรหมก็ย่อมไปถึงพรหมโลกไม่ได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทางที่ถูกต้องที่พระองค์ทรงแนะนำต้องทำยังไงคะ
พระองค์ก็ตรัสว่าพระองค์เองเนี่ยทรงรู้แจ้งเรื่องพรหมโลก แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อไปถึงพรหมโลกนั้นจริงๆ
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงคะ
หนทางนั้นก็เริ่มจากการเห็นโทษของการครองเรือนก่อน แล้วก็เอ่อออกบวช
ค่ะ จากนั้นก็คือการฝึกฝนตนเอง เริ่มจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์มาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่จุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล
คือศีลทุกระดับเลย
ใช่ครับ ครอบคลุมการงดเว้นความชั่ว ทั้งทางกายวาจา และก็การเลี้ยงชีพที่ไม่ถูกต้องด้วย
อือหือ
ต่อมาก็คือการสำรวมอินทรีย์ คือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ให้แบบว่าหลงไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
ต้องคอยระวังใจตัวเอง
ครับ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาในทุกอิริยาบถ แล้วก็มีความสันโดษ คือยินดีในสิ่งที่มีสิ่งที่จำเป็น
เป็นการฝึกที่เน้นการพัฒนาภายในตัวเองจริง ๆ นะคะ แล้วจากนั้นต้องทำอะไรต่อคะ
จากนั้นก็คือการฝึกจิตในที่สงัดครับชำระจิตจากสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ห้า
นิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างคะ
ก็คืออุปสรรคทางใจ ห้า อย่างนะครับ ได้แก่ ความพอใจในกาม ความพยาบาท ความหดหู่ซึ่งซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัย
อ๋อ เหมือนเป็นกิเลสที่มารบกวนจิตใจเรา
ใช่ครับ การละนิวรณ์ได้เนี่ยเปรียบเหมือนเราปลดหนี้ได้ หายจากโรค พ้นจากเรือนจำ เป็นไท หรือว่าเดินทางถึงที่ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ พอกำจัดอุปสรรคแล้วทำไงต่อคะ
พอจิตเริ่มสงบจากนิวรณ์ก็ให้เจริญพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่ที่เราคุ้นเคย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา
ถูกต้องครับ แผ่เมตตาคือความปรารถนาดี แผ่กรุณาคือความสงสารอยากช่วยให้พ้นทุกข์ แผ่มุทิตาคือยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี และก็อุเบกขาคือวางใจเป็นกลาง
แผ่ไปให้ใครคะ
แผ่ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหมดเลยครับ อย่างไม่มีประมาณ ไม่มีขีดจำกัด
โห งั้นก็หมายความว่าการปฏิบัติแบบนี้ก็คือการสร้างคุณสมบัติภายใน ให้มันสอดคล้อง ให้มันเหมือนกับคุณสมบัติของพรหมถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอภิกษุผู้ปฏิบัติเนี่ยฝึกจนมีคุณสมบัติ คือไม่มีกิเลสผูกมัด ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียน จิตผ่องใส ควบคุมตัวเองได้
เหมือนพรหมเลย
ใช่ครับ คุณสมบัติมันเหมือนพรหมแล้ว การจะไปถึงความเป็นสหายแห่งพรหมหลังตายไปเนี่ย มันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง มีเหตุมีผล
ต่างจากทางเดิมที่อาศัยแค่ความเชื่อตามๆกันมา
ครับ และผู้สอนเองก็ไม่เคยเห็นจริง แถมผู้ปฏิบัติก็ยังมีคุณสมบัติที่เอ่อตรงกันข้ามอยู่เลย
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าหัวใจสำคัญจากเตวิชชสูตรที่เราคุยกันวันนี้ก็คือการจะไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม มันไม่ได้อยู่ที่การยึดตามๆกันมา หรือทำพิธีกรรมภายนอกอย่างเดียว
ครับผม
แต่อยู่ที่การลงมือเปลี่ยนแปลง ฝึกฝนข้างในตัวเราเอง ให้เกิดคุณสมบัติที่มันใช่ที่มันตรงกับเป้าหมายนั้นจริงๆ
เป็นหลักการที่สำคัญมากเลยครับ แล้วพอวาเสฏฐะกับภารทวาชะได้ฟังธรรมะตรงนี้แล้วเนี่ย
ท่านว่าไงคะ
ท่านก็เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ เกิดความเลื่อมใสแล้วก็ประกาศตนเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตเลย
ก็ถือว่าได้คำตอบที่แท้จริงไปนะคะ
ครับผม
และนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ลองไปคิดต่อยอดกันนะคะ
ใช่ครับ คือถึงแม้เรื่องนี้จะพูดถึงเป้าหมายทางจิตวิญญาณ ในบริบทของสมัยพุทธกาลนะครับ
ค่ะ
แต่หลักการที่ว่าความสำเร็จหรือการเข้าถึงของจริงเนี่ยมันมาจากการฝึกฝนพัฒนาภายในตัวเราเอง มากกว่าจะไปพึ่งพิงความรู้ หรืออำนาจหรือความเชื่อจากภายนอก โดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง
อือหือ
หลักการนี้น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับ การตั้งเป้าหมายอื่น ๆ ในชีวิต การเรียนรู้หรือการแก้ปัญหาต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราเน้นที่การพัฒนาภายในตัวเองมากพอแล้วหรือยัง